เหรียญหลวงปู่ศุข ปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า เป็น พระเกจิ ที่มี ไสยเวท อาคม ชั้นสูงแล้วก็มี พุทธาคม ชั้นสูงด้วยเช่นเดียวกัน จึงเป็นที่ เคารพศรัทธาของบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาและบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั่วไป ส่วนหนึ่งก็มาจากชื่อของท่าน เป็นมงคลนั่นก็คือชื่อสุข มีชื่อที่เป็นมงคลโดยส่วนใหญ่ พระเกจิที่จะมีชื่อเสียง เป็นที่ คนรู้จักหรือเป็นที่เคารพ ศรัทธาของ คนทั่วๆไปเป็นจำนวนมากจะต้องมีชื่อเสียงที่เป็นมงคล เราจะสังเกตได้ ง่ายๆก็คือ อย่าง ชื่อโต ถามว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคลไหมก็เป็นชื่อที่เป็นมงคล ชื่อสุขเป็นชื่อที่เป็นมงคลไหมก็เป็นชื่อที่เป็นมงคล ชื่อเงิน เป็นชื่อที่เป็นมงคลไหมก็เป็นชื่อที่เป็นมงคล และชื่อ อื่นๆไม่ว่าจะเป็นชื่อกันชื่อลุ่งชื่อคง ชื่อ ทั้งหมดล้วนมี ความเป็นมงคล ฉะนั้น พระ ในสมัยนั้นที่มีชื่อที่เป็นมงคลและมีพุทธคมที่สูงก็มักจะได้รับความนิยม ได้รับความเคารพนับถือจากบรรดา สาธุชน ทั่วไปทั้งหลาย องค์นี้ สร้างในปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบหก เป็นพระที่ หรือว่าเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมจาก บรรดานักเล่นหาทั้งหลาย องค์นี้ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่า มีรอยจานอยู่ตรง ตรงช่วงของใบพัด มีรอยจานของหลวงปู่ศุข อยู่ตรงช่วงของใบพัด เป็น รอยจาน ฉะนั้น เมื่อเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากจึงทำให้บรรดา คนทั้งหลาย อยากจะได้ครอบครอง และถือว่าเป็นหนึ่งใน เหรียญเบญจภาคี ของ เหรียญ พระเกจิ ฉะนั้น การที่เรา จะพิจารณาดู เนื่องจากเหรียญเป็นเหรียญที่มีราคาสูง ก็เลยทำให้มีบุคคลที่ทำเลียนแบบขึ้นมาก็เป็นจำนวน มากเช่นเดียวกัน ฉะนั้น สิ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆก็คือ เราจดจำ หนึ่งในเรื่องของหน้าตาสองในเรื่องของ จุด สามในเรื่องของตัวหนังสือนะสี่ก็คือในเรื่องของ ตัวนิ้วของท่าน นิ้วมือของท่าน รวมทั้ง นิ้ว เท้าของท่านด้วยนะที่อยากจะให้เพื่อนๆได้จดจำกัน ว่า เราจะดู หลวงปู่ศุขเราดูที่จุดไหนบ้างนะก็ ส่วนใหญ่ก็จะดู ว่าตัวหนังสือ ตัวหนังสือก็คือจะมีลักษณะที่ บางคนก็มีชี้จุดว่า เหมือนกันก็คือคำว่า พระครูก็คือจะไม่ไปอยู่ที่ ตัว รอเรือแต่ก็จะมาอยู่ที่ตัวคอควาย ส่วนตัวรอ นะเราก็จะสังเกตได้จะมีเส้นที่เกินออกไป ตรงหัวก็จะมีเส้นที่เกินออกไปด้านหลัง ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว การดูของ หลวงปู่ศุข นอกจากเราจะดูที่ตัวหนังสือแล้วก็มาดูที่หน้าตา จริงๆแล้วหลวงปู่ศุขเป็นพระที่เป็นพิมพ์ตื้น ไม่ได้เป็นพิมพ์ที่ที่ลึก ฉะนั้น เราจะสังเกตได้ว่าพระที่อยู่ในยุคสมัย สองพันห้า สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ กว่าๆมาถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นพระที่ พิมพ์ตื้น นะก็จะไม่ลึก ฉะนั้นการดู ลักษณะขององค์พระ หรือลักษณะของ รูปของ พระเกจิเราจะต้องดูว่าเป็นธรรมชาติของของการแกะบล็อกในยุคนั้นว่าจะต้องเป็นบล็อกที่มี พิมพ์ตื้นด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบบรรยายไว้เพียงแค่นี้ครับ